ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ วันนี้เรามา Exclusive Preview GWM Tank 300 ครับ นี่คือ SUV Off-Road รุ่นใหม่ล่าสุดที่เตรียมเปิดราคาอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 กันยายน ในคลิปนี้เราพาไปดูภายนอกภายในในรุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทยว่าในเวอร์ชันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ถ้าจะพูดถึง Tank 300 เนี่ยต้องบอกว่าเป็น SUV ที่จำหน่ายทั่วโลกและมียอดขายแล้วกว่า 250,000 คันนะครับ อันนี้คือทั่วโลกนะครับ โดยที่ตัว Tank 300 นั้นจะอยู่ภายใต้ sub-brand ที่ชื่อว่า Tank ถ้าในตลาดโลกเนี่ยเดิมทีจะเคยอยู่ในแบรนด์ที่ชื่อว่า wey นะครับ ซึ่งเป็น sub-brand ของ Great Wall Motors ทั้งหมดนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ได้แยกตัวออกมาเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Tank เต็มตัวนะครับ โดยปัจจุบันนี้มี2 line-up นั่นก็คือ Tank 500 ที่เราเคยนำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Tank 300 ที่กำลังจะเปิดตัวในบ้านเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงขนาดตัวรถเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่า Tank 300 กับ Tank 500 เนี่ยจะมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันมากๆ ถ้าว่ากันในแง่ของความกว้างเนี่ย ถ้าตีเป็นเมตรต่อเซนติเมตรนะครับก็คือจะอยู่ที่1เมตร93เซนติเมตรส่วนความยาวเนี่ยจะอยู่ที่4เมตร76เซนติเมตรและสูง1เมตร90เซนติเมตรในด้านระยะฐานล้อเนี่ยจะอยู่ที่2เมตร75เซนติเมตรนั่นเองนะครับก็ถ้าว่ากันเนี่ยสัดส่วนจะมีความใกล้ๆกับ Tank 500นะครับแต่จะต่างกันในแง่ของความยาวที่ Tank 500 นั้นปาเข้าไปก็5เมตรแล้ว แต่คันนี้4เมตร70เซนติเมตรนะครับก็มีความสั้นกว่านิดหน่อยนะครับทีนี้ในด้านของงานออกแบบเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความเหลี่ยมสันทั้งหมดเลย ก็จะเป็นสไตล์ออฟโรดแบบว่าเต็มขั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นดิบดุนะครับขนาดแบบ SUV อเมริกันนะครับทีมงานดีไซน์ก็จะเห็นได้ว่ามีการออกแบบนะครับให้มีความร่วมสมัยขึ้น กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับเชื่อมกับตัวไฟหน้าแบบ Intelligent LED ซึ่งตัวนี้จะสามารถเปิดปิดออโต้ได้นะครับปรับไฟสูงต่ำออโต้ได้ และยังมีตัว Follow Me Home ซึ่งเป็นตัวที่เวลาที่เราดับเครื่อง ไฟจะยังคงสว่างอยู่ เมื่อเราเข้าบ้านแล้วไฟก็จะค่อยๆ ดับนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความปลอดภัยที่ทาง Great Wall ใส่เพิ่มเข้ามา ส่วนไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ และตัวกันชนเองก็จะแยก layer ชัดเจน คือตัวกันชนเนี่ยวัสดุ ก็จะมีความแบบ เรียกว่าไม่ได้เงานะครับ ก็จะมีความด้านๆอยู่ แน่นอนสายออฟโรดชอบแน่นอน เวลาไปลุยไปอะไรเนี่ย เห็นรอยขีดข่วนจะน้อยมากๆนะครับ แม้ว่ารอยจะเยอะก็ตาม แต่ว่า ถ้าเป็นสีเนี่ยอาจจะเจ็บปวด แต่ถ้าเป็นสีด้านอย่างเงี้ย โอเค แทบจะลุยได้ต่อไม่รอแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยมีเซ็นเซอร์หน้าและเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะครับ ทีนี้พอมาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างการออกแบบก็จะต่อเนื่องกันเลยนะครับ สังเกตได้ว่าโป่งล้อเนี่ย ก็จะมีความออกแบบเชื่อมต่อกันนะครับ ไปจนถึงตัวบันไดข้างนะครับ ซึ่งตัวบันไดข้างก็จะเป็น เรียกว่าเป็นวัสดุด้านละกันนะครับ ส่วนล้อคันนี้เนี่ยไซส์เนี่ยจะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ ใส่ยาง All Terrain ขนาด 265/65 R17 นะครับ ซึ่งยางตัวนี้เนี่ยใช้ของ Continental นั่นเอง โดยตัวยาง All Terrain เนี่ยคุณสมบัติก็คือวิ่งทางดำได้ทาง Off Road ก็ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากตัว Tank 500 ที่คันนั้นจะเป็นยาง High Terrain นะครับ ก็คือเน้นใช้งานทางดำซะมากกว่านะครับ มาดูในส่วนตัวถังรถนี่เห็นอย่างแรกเลยคือกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ แล้วก็นี่ กล้องรอบคันนะครับมีมาให้ แต่เมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเกิดคุณสังเกตตรงกระจังหน้าก็จะเห็นได้ว่ามุมของกล้องหน้ารถเนี่ยจะไม่ได้อยู่กึ่งกลางนะครับ ถ้าจะชี้ให้เห็นอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็คือจะอยู่จุดเดียวกับผู้ขับขี่นะครับ ในแง่ของการแสดงภาพเองจะมีความ คล้ายคลึงกับผู้ขับขี่มากขึ้น เวลาที่มองทิศทางต่างๆ ก็จะมองได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ในตัวรถของคันนี้เนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยก็จะมี blind spot ให้นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าชุดระบบความปลอดภัยของตัวแท้ง300 นั้นก็ยกชุดมาจากแท้ง500 เลย เตือนกันชนด้านหน้าช่วยเบรกอัตโนมัติมีให้ ระบบประคองรถให้อยู่ในเลนนะครับ และตบรถให้อยู่กลางเลนก็มีมาให้ ระบบเตือนมุมอับขณะถอยหลังก็มีมาให้ และช่วยเบรกขณะถอยหลังก็มีมาให้ คืออะไรก็ตามที่ S6 หรือแท้ง500 มีแท้ง300 มีมาให้นะครับ ส่วนราวหลังคาคันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะ เอาจริง จุสัมภาระได้นะครับ แล้วก็มือจับประตูจะเป็นสีดำด้านนะครับ โห นี่ ผมต้องทำตัวเหมือนEV Girl <laughs> เวลาที่ปิดประตูจะมีเสียง แต่ก็แน่นอยู่นะ ส่วนคิ้วขอบด้านข้างก็จะต่อเนื่องกันเลยนะครับ จากด้านหน้าแล้วก็มาด้านหลัง ซึ่งส่วนนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็สีตัวรถต้องบอกแบบนี้ว่าแท้ง300 จะมีให้เลือกนะครับ ก็คือสีส้มนี่คือสีโปรโมทเลย แล้วก็ยังมีสีเงินนะครับ สีขาวและสีดำนะครับ ก็เป็นสีสี แล้วก็รุ่นย่อยจะมีให้เลือก 2 รุ่นนั่นก็คือตัว Pro และตัว Ultra นั่นเอง ซึ่งความแตกต่างเนี่ยในเบื้องต้นนะ เห็นได้ชัดก็คือยางถ้าเป็นตัว Ultra จะได้ All Terrain นะครับ ส่วนตัว Pro ก็จะได้เป็น High Terrain นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูด้านข้างเสร็จละก็จะต่อเนื่องมาที่ด้านท้าย ซึ่งด้านท้ายเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเลยนั่นก็คือตัวไฟท้ายนั่นเองนะครับ ไฟท้ายของคันนี้เนี่ยจะเป็น vertical LED ก็คือทรงแนวตั้งนะครับ จะแตกต่างจากตัวแท้ง500 นิดหน่อยนะครับ ในแง่ของการดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าเป็น LED ทั้งชุด แล้วก็มีไฟตัดหมอกหลังมาให้ด้วยนะครับ เอกลักษณ์ของแท้งอย่างหนึ่งก็คือการนำยางอะไหล่มาติดตั้งบริเวณฝากระโปรงหลังนะครับ ซึ่งในแท้ง500เนี่ยก็จะมีฝาครอบเพื่อเพิ่มความสวยงามความพรีเมียมใช่ไหมครับ แต่แท้ง300 จะเห็นชัดๆเลยว่าไม่มีฝาครอบไม่มีอะไร แล้วก็ ตัวยางที่ให้นะครับสำหรับยางอะไหล่เนี่ยก็ยังเป็น all terrain อยู่ ยังไม่ได้เป็นแบบ high terrain หรือเป็นยางชนิดอื่นเลย ซึ่งในแง่ของการลุยนะครับหรือเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยอย่างน้อยๆก็สามารถใช้ยางชนิดเดียวกันได้นะครับ แต่ตรงกลางนี้ก็จะมีกล้องรอบคันนะครับแล้วก็มีกล้องหลังให้นะครับ คล้ายๆกับตัวแทง500 เลยนะครับแบชก็จะมีแทง300นะครับซึ่งจะอยู่ด้านขวาแล้วก็ ด้านซ้ายนี่ HEV ที่พูดถึงเรื่องของความเป็น hybrid นั่นเอง เพราะว่ารถคันนี้จะใช้ขุมพลัง 2.0 ลิตรเบนซินนะครับพร้อมเทอร์โบแปรผัน ถ้าพละกำลังของเครื่องยนต์อยู่ที่ 244 แรงม้า จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่รีดพละกำลังได้ 106 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ และมีระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Real-time นั่นเองนะครับ ส่วนด้านการเปิดฝากระโปรงหลังเนี่ยก็ มันจะมีปุ่มนะครับ กดปุ๊บ มันก็จะคลายก่อน แล้วก็เปิดเหมือนกับแท้ง500 เลยนะครับ การเปิดลักษณะนี้เนี่ยจะต้องใช้พื้นที่ นิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยก็ถือว่ากว้างนะ ถ้าพับเบาะแถว 2 ลงไปเนี่ยเขาบอกว่าสามารถจุของได้ประมาณ 1,200 กว่าลิตรเลย ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ พอเปิดถาดด้านล่างปุ๊บนี่ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีแม่แรงให้นะครับ ซึ่งไม่มีชุดปะยางเพราะว่าเขามียางอะไหล่ให้แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นเลย นี่ มีปลั๊กเสียบนะครับ ซึ่งปล่อยไฟได้มากสุด 220 โวลต์นะครับ ก็พอที่จะสามารถ ทำพวกปิ้งย่างหรือกิจกรรมต่างๆได้นะครับ หรือไปแคมปิ้งคุณก็ใช้ปลั๊กนะครับ เสียบตรงนี้แล้วก็เป็นอุปกรณ์ชาร์จภายนอกได้นะครับ ก็ ตอบโจทย์นะสำหรับ SUV ที่เน้นลุยแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งแท้ง300 ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กลุ่มคนที่อยากได้ SUV ไว้ใช้งานทั้งในเมือง แล้วก็ต่างจังหวัดสามารถลุยได้แบบไม่ต้องห่วงเรื่องความสวยความหล่อนั่นเองนะครับ แต่คันนี้สิ่งที่จะหายไปก็คือ Soft Close ครับ ในแท้ง500 มีให้ แต่ว่าแท้ง300 คันนี้ไม่มี ก็ต้อง ใช้แรงตัวเองนิดนึง แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้นะครับ หลายคนงง เอ๊ะ ที่ปัดน้ำฝนหลังอยู่ไหน อยู่ด้านบน แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะครับ นี่คือส่วนของภายนอกของแท้ง300 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันว่าเป็นอย่างไรครับ เรามาอยู่ภายในห้องโดยสารของแท้ง300 เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าความแตกต่างถ้าเทียบกับแท้ง500 ต้องใช้คำว่าคนละแบบกันเลย ถ้าเป็นแท้ง500 เนี่ยจะเน้นความหรูหราพรีเมียม แต่ถ้าเป็นแท้ง300 ยังคงความพรีเมียม แต่ว่าจะมีความบุกตะลุยมีความสปอร์ตนะครับ แน่นอนเห็นได้ชัดเลยจาก Layout Console ที่แตกต่างชัดเจน รวมไปถึงจอแสดงผลที่มีความแตกต่างกันพอสมควร ไม่ใช่พอสมควร ต้องใช้คำว่าแตกต่างกันคนละคันเลยนะครับ ถ้าเริ่มจากในส่วนของผู้ขับขี่เนี่ยแน่นอนครับ ก็จะมีตัว จอมาตรวัดที่เป็น LCD ขนาด 12.3 นิ้วนะครับ สามารถเลือกธีมการใช้งานได้นะครับ ถ้าเป็น Guide Mode ก็จะเข้าตัวแผนที่ แต่ถ้าเป็น Off Road Mode นะครับ ก็จะแสดงในเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งการแสดงผลตัวนี้มันก็จะลิงก์ไปที่จอกลางนะครับ จอกลางตัวนี้ก็ 12.3 นิ้วเหมือนกัน ดูได้ทั้งการทำงานนะครับ ทั้งในแง่ของ Off Road องศาวงล้อนะครับ มุมจากด้านข้างนะครับ ก็คือมุม pitch มุม roll นะครับ แล้วก็แสดงในตัวลมยางของรถทั้งคันนะครับ อันนี้คือแสดงหมดเลย แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยพอเวลาเปลี่ยนโหมดก็จะมีการปรับเปลี่ยน แล้วก็แสดงการทำงานได้อีกด้วยนะครับ ในขณะที่ ตัว พวงมาลัยคันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ การปรับตำแหน่งเนี่ยก็ปรับได้4ทิศทางเหมือนกับตัวแทง500 แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างเลยก็คือคันนี้จะปรับได้แบบ manual จะไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ ก็ยืดเข้ายืดออกได้ ซึ่งก็โอเค ระยะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ถ้าเกิดในแง่ของการใช้งานออฟโรดเนี่ยในแท้ง300 คันนี้มี diff lock ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่ง ปุ่มจะอยู่ตรงเหนือนาฬิกาคลาสสิกนะครับนี่ก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะครับ โดยตัว diff lock คันนี้จะมี 3 แบบนะครับ ก็คือ ด้านหน้า ตรงกลางหรือ centering นะครับ แล้วก็ตัวด้านท้ายนั่นเอง ก็สามารถทำงานคู่ๆกันได้นะครับ ทีนี้ในด้านตัวพวงมาลัยคันนี้เนี่ยสังเกตว่าจะมีความแตกต่างจากแท้ง500 ชัดเจนนะครับ Paddle Shift มีให้ Cruise Control จะเป็นปุ่มแยกอีกทีหนึ่งซึ่งจะอยู่หลัง Paddle Shift นะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์เครื่องเสียงก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ซึ่งเอาจริงๆว่ากันตรงๆนะการใช้งานดูง่ายกว่าตัวแท้ง500 มากๆนะครับ ทีนี้เบาะนั่งที่ผมนั่งเนี่ยคันนี้เนี่ยถ้าเป็นตัว Ultra จะได้วัสดุแบบ Nappa นะครับ โดยที่เบาะผู้ขับขี่เนี่ยจะมี Memory Seat ให้แล้วก็ปรับตำแหน่งแบบไฟฟ้า ฝั่งผู้ขับขี่ 8 ทิศทาง ฝั่งผู้โดยสาร 6 ทิศทาง แล้วก็ยังมีตัวระบบนวด ซึ่งอันนี้จะสงวนไว้สำหรับผู้ขับขี่นะครับ ซึ่งก็เพิ่มความสะดวกสบายเวลาที่เดินทางไกลได้นั่นเอง มาดูในส่วนที่เป็นตรงกลางคอนโซลบ้าง จะสังเกตว่าเหมือนจะมีไฟที่เปลี่ยนสี แบบว่าวิบวับวิบวับนิดนึง คันนี้มี Ambient Light ให้นะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าตัว Key Shortcut เนี่ย ถือว่าง่ายนะ อย่างเช่นปุ่ม Air เนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ปุ่ม Air ปุ่ม AC ปรับพัดลมต่างๆ เฮ้ยโอเค มันอยู่ตรงกลางเนี่ย มันใช้งานง่ายมากๆ การปรับอุณหภูมิต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าการปรับอุณหภูมิเนี่ย คือรถคันนี้มันเป็น Dual Zone ก็คือ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ถ้าจะปรับอุณหภูมิของใครของมัน คุณจะต้องไปปรับในหน้าจอนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือแยกกันชัดเจนเลยนะครับ ที่สำคัญตัวระบบเครื่องปรับอากาศตัวนี้ยังมีตัวกรองอากาศ PM 2.5 ให้ด้วยนะครับ ส่วนตรงกลางคอนโซล ถ้าลงมาเนี่ยก็จะมี USB Type A Type C ให้ มีแท่นชาร์จ Wireless ให้นะครับ สวิตช์เปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ ตรงนี้ มีมาให้นะครับ ถ้ามานั่งนับดูนะ 1 2 3 4 5 6 6 โหมด รวม normal ก็เป็น 7 ละนะครับ แล้วก็มีโหมด off road ที่มี 2 แบบก็คือ all wheel drive แล้วก็ four wheel ที่เป็นแบบ low range ก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อความเร็วต่ำ อันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของกำลังฉุดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนแถบปุ่มต่างๆเนี่ย โอ้โห ใช้คำว่าจัดมาค่อนข้างที่จะ กระชับมากนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะมีระบบระบายอากาศด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ปุ่มบนสุดในแถวซ้ายนะครับ แล้วก็ยังมีกล้องรอบคันที่เราสามารถดูมุมตรงต่างๆได้นะครับ ก็ มีตัว body transparent ก็คือ body โปร่งเพื่อที่จะดูในเรื่องของสภาพพื้นถนนได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ยังมีตัว intelligent parking อย่างที่เราบอกไปช่วยถอยจอด 3 รูปแบบนะครับ ยังมีตัว reverse tracking ซึ่งเป็นแบบเดียวกับตัว Tank 500 นะครับ หรือแม้กระทั่งตัว SUV ที่เรารู้จักอย่าง haval S6 คันนี้ก็มีมาให้เหมือนกัน อะไรที่ S6 มี Tank 300 ก็มีเหมือนกันนะครับ มีตัว Hill Descent Control นะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ยังมี Tank Turn ซึ่งเป็น Highlight Feature ของ Tank เลยก็ว่าได้ การทำงานก็จะคล้ายกับตัว Tank 500 ก็คือ จะต้องทำงานในโหมด 4L นะครับ และใช้ Off-road Cruise Control ซึ่งคันนี้ก็จะมีมาให้เหมือนกัน ใช้ความเร็วต่ำแล้วเปิด Tank Turn นะครับ ตัวเบรกจะจับล้อหลังเพื่อให้ล้อหน้ามีการตะกุย เพื่อสามารถเลี้ยวในพื้นที่ที่แคบลงได้นะครับ วงเลี้ยวแคบลงว่าง่ายๆนะครับ ก็เป็นนี่คือเป็นคุณสมบัติเด่นของ Tank 300 เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับ ส่วนทรงกุญแจก็จะมีความ เหมือนกันเลยนะครับ เราปิดไว้เพราะว่านี่น่าจะเป็นทะเบียนรถนะครับ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับ หน้าตาสวยงามนะ ด้านบน ก็จะมี โอ้ไฟแต่งหน้านะครับ แล้วก็กระจกให้นะครับ ด้านผู้โดยสารก็มีมาให้ นี่กล่องเก็บแว่น มีมาให้เหมือนกัน ซันรูฟมีมาให้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็น panoramic sunroof นะ ยังเป็นซันรูฟแบบปกติ แล้วก็ตัวม่านก็เป็นแบบปิดด้วยมือนะครับ เปิดปิดด้วยมือ ก็ หลักๆสำหรับตัวแท้ง300สำหรับแถวหน้า อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแถว 2 กันดีกว่า ซึ่งแถว 2 เนี่ย น่าจะมีความแตกต่างจากตัวแท้ง500 พอสมควรมาไปดูกัน อ่ะ เข้ามาเนี่ยอย่างแรกเลยที่เด่นเลยก็คือตัวมือจับเนี่ย อันนี้คืองอกออกมาไว้สำหรับการปีนนะครับใน สถานการณ์ที่ไม่ปกติอย่างเช่นพื้นด้านล่างอาจจะเลอะหน่อยนะครับ ซึ่งเราสามารถก้าวแบบนี้ได้ แล้วก็มีตัว มือจับอันนี้อีกทางหนึ่ง มันก็จะง่ายมากๆอุ้ยแต่ว่าระวังนิดนึงคือบันไดมันจะลื่นนะครับพอดีใส่รองเท้าที่พื้นลื่นด้วยก็จะลื่นกว่าเดิมนะครับต้องค่อยๆขึ้น นี่ พอมาดูในส่วนด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่า เฮ้ยเบาะหลังเนี่ยก็นุ่มนะเอาจริงเป็นวัสดุ Nappa เหมือนกันนะครับแล้วก็ ตัวเบาะเนี่ย พนักพิงหลังค่อนข้างชันนะครับแต่ว่าอยู่ในลักษณะที่ผมว่ามันก็ สบายประมาณนึงแต่อาจจะไม่ได้สบายถ้าเทียบกับ SUV โดยทั่วๆไปนะครับเพราะอันนี้มันจะเป็นในเชิงของไลฟ์สไตล์ซะมากกว่านะครับส่วนการพับเบาะด้านหลังนะครับ จะไม่เหมือน SUV ที่เราคุ้นเคยวิธีการก็คือมันจะมีเชือกที่ดึงตรงเบาะรองนั่งคุณดึงขึ้นมาปุ๊บ อันนี้คือทีมงานเขาดึงให้แล้วนะฮะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้ว ตรงพนักพิงหลังก็จะมีตัวสลักก็กดลงมา มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เฮ้ยพับเรียบเลย แน่นอนครับว่าบุรุษที่ชื่อนวพัฒน์อัมไพวันนะครับแห่งไทยไดรเวอร์เขาจะบอกว่าสามารถนอนสันเขื่อนได้นะครับอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเด่นเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพับราบได้เนี่ยการขนของอุปกรณ์ใหญ่ๆก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับแต่อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับซึ่งอันนี้คุณต้องทำความคุ้นเคยกันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาล็อกก็นี่ก็ลงแรงๆนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวเบาะรองรับ ISOFIX นะครับก็คือเบาะนั่งเด็กก็มีมาให้นะครับ ส่วนผู้โดยสารแถวหลังเนี่ย สิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้างล่ะช่องแอร์มีมาให้แต่ว่าไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับอย่างที่2เลย ก็คือเปิดไฟสักหน่อย <laughs> อย่างที่2ก็คือ USB นะครับเป็นช่องชาร์จ Type A นะครับตูด A อยู่นะยังไม่ได้เป็นตูด C แต่อย่างใด ก็มีมาให้นะครับมีช่องเก็บของสำหรับผู้โดยสารนะครับแถวหลังก็คือทั้งเบาะหน้า นะครับฝั่งผู้โดยสารและฝั่งผู้ขับขี่ก็มีมาให้นะครับตัวลำโพงลืมเล่าไปเลยก็คือตัวเนี้ยเป็นลำโพงของ Infinity จำนวน 8 ตัวพร้อม Amplifier นะครับก็คุณภาพเสียงก็จะมีความพรีเมียมขึ้นแต่ในเรื่องของการใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวถ้าเกิดเราได้ทดสอบ เดี๋ยวจะมาลองกันนะครับสำหรับในเรื่องของตัวคุณภาพเสียงแต่โดยรวมนะสำหรับผู้โดยสารแถวหลังก็ถือว่าโอเค พอนั่งได้นะครับนี่ที่พักแขนแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ มีมาให้เหมือนกัน โดยรวมนะถือว่า มันน่าจะเป็น SUV Off-road ที่เน้นในเรื่องของการใช้งานหรือไลฟ์สไตล์นั่นเองเพราะว่าจากที่เราได้ลองพูดคุยกับทาง ทีมงานของ GWM นะครับก็บอกว่ากลุ่มลูกค้าที่เขาต้องการเจาะนะครับสำหรับ Tank 300 เนี่ยจะอยู่ 31-40 ปีคืออ่อนกว่ากลุ่มที่เป็น Tank 500 เนี่ยคือ Tank 500 เข้าไป 40 up อันนี้ 30-40 ซึ่งแน่นอนหลายคนอยากได้ SUV Off-road ฟีเจอร์ที่เหมือนกับ Tank 500 แต่รูปลักษณ์ขอมีความเป็นวัยรุ่นหน่อยซึ่ง Tank 300 ก็ค่อนข้างที่จะมาเติมส่วนนี้นะครับคือว่าง่ายๆไม่ได้จับกลุ่ม Luxury อย่างเดียวจับกลุ่มในส่วนของไลฟ์สไตล์มากขึ้นอีกด้วยครับ สำหรับ GWM Tank 300 นะครับ มีให้เลือก 2 รุ่นย่อยนั่นก็คือรุ่น Pro และรุ่น Ultra นะครับ โดยทาง Great Wall Motors ประเทศไทยเตรียมที่จะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการรวมไปถึงประกาศราคาทั้ง Tank 300 และ Tank 500 ในวันที่ 28 กันยายนนะครับ ดังนั้น Carsideteam จะนำเสนอทั้งในแง่ของสเปคอย่างเป็นทางการ และรวมไปถึงราคาค่าตัว ซึ่งเรามาลุ้นดูกันว่า Tank 300 นั้นราคาเท่าไหร่นะครับ และแน่นอนถ้าเกิดเรามีความเคลื่อนไหวเราจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ดูกันในครั้งถัดไป รวมไปถึงการทดลองขับ ซึ่งทาง Great Wall Motors ถ้ามีการเชิญชวน Carsideteam และสื่อมวลชนไปลองขับแบบเต็ม steam เมื่อไหร่ เราจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ดูรวมไปถึงลองเล่นฟีเจอร์เด็ดอย่าง Tank Turn อย่าง Off Road ในโหมดต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปลองกันแบบเต็ม steam แน่นอนครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการพรีวิวรถในคันต่อไปครับ